เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์คนพิการจังหวัดลพบุรี คุณประเสริฐบัวคลี่นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของจังหวัดลพบุรีในครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ซึ่งมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาร่างคำสั่งคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของจังหวัดลพบุรี เรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการประชาสัมพันธ์ตามแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติของจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 การพิจารณาการจัดทำร่างแผนปฏิบัติการด้านประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 พร้อมการเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาภาค แผนพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัด และการรายงานผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ การพิจารณาประเด็นเรื่องสื่อสารในพื้นที่ เพื่อผลิตคลิปวิดีโอเรื่องสื่อสารสำคัญ ตามกรอบที่กำหนด โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุม